นี้ท่านประธานเดินทางมาถึง
ต่อไปเป็นเกียรติบัตรชื่นชมในความร่วม ต่อไปพช ต่อไปอำเภอศรีสว่าง ต่อไปอำเภอต้อง ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญในต่อไปพชอสังขบุรี ต่อไปพชอพนมเกียรติบัตรค่ะ ต่อไปพชอด่านมะขามเตี้ยนะคะ นะคะ ขอเรียนเชิญอ ห้วยกระเจ้านะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพ
ค่ะ meeting สิบสามขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะคะ
หมื่นหกให้กับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการ
เดิมปฏิบัติงานหน้าที่ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมา
ขออนุญาตเปิดประชุมนะครับพอดีวันนี้
นี้จังหวัดเลยไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับจึงเรียนที่ประชุมวิทยากาญจนบุรีครับ
ที่ที่ในพื้นที่เรา
ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิ
โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือว่า
ก็ควบคู่ไปด้วยไปดูการทำ ก็ตามที่ ที่นะครับถ้าดูรายงานสถานการณ์ ไปตี ก่อตัวเมฆท่านผู้ว่าท่านปรารภว่าอยากจะให้ตี ท่านนายอำเภอ นะครับท่านก็ร้อยกว่านะครับเท่าไหร่เดี๋ยวทางกกทอบจการมาชมชื่นชมกับท่านการแก้ไขปัญหา น้ำไหลเข้ามาเนี่ยน้อย นะครับ